สิ่งที่เพิ่นให้บ่ให้เฮ็ดที่สิ่งที่เพิ่นห้ามที่สุดในบ้านของเพิ่นนี่ หนึ่งหมา สองงู สามลิงเพิ่นว่า บ่ให้กินเลยเพิ่นว่า เห็นบ่ล่ะ
โดย
บ่ให้กินเลยแล้วก็คืองูนี่คือกัน บ่ให้ฆ่าบ่ให้หยังเลย เฮาเห็นมันลอยอยู่ในดินดอนเฮือนซานนี่ก็ ให้ส่งเพิ่นไปเพิ่นบอกบ่ให้ฆ่าบ่ให้ตีเลยเป็นงูเป็นลิง กลับมาอีกวันนี้ก็นั่งอยู่กับต๊อบคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสบายดี
สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกันกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันตอนนี้ก็ตะเว็นกำลังสิค่ำเนาะ พากันมาแต่เฮือนตาจ้ำพี่น้องเอ้ยภาษาบ้าน โคกเพิ่นสิเอิ้นตาจ้ำหรือว่าลามเนาะทางบ้านเพิ่นสิเอิ้นว่าลามว่าซั่น พากันไปคุยเรื่องที่ว่าสิ เข้าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นว่าซั่นซะเฮามาอยู่นี่แล้วเฮาก็ต้องไปครอบไปบอกเพิ่นตามที่ทางพ่อบ้านเพิ่นได้บอกมื้อนั้นเนาะ มื้อนี้เฮาก็ไปมาแล้วไปครอบเพิ่น ไปถามว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดเพราะว่ามันแต่ละบ้านเพิ่นบ่คือกัน ทางน้องมีจำได้อยู่บ่ว่าพ่อจ้ำเพิ่นบอกแนวใดอีหล่ะ
จำได้
จำได้เพิ่นเว้าแนวใดแหน่
เพิ่นว่า
มีหยังแหน่
มื้ออื่นนั้นเพิ่นบอกให้แต่งขันห้า หนึ่ง ขันหมาก กอกยา ยาสองกอก ขันหมากสองกอกบ่ เอ้อสามคำ
สองคำ
แล้วก็เหล้าตุกหนึ่งบ่
เหล้าตุกหนึ่ง
โดย
คือว่าซี่เนาะเฮาไปถามเพราะว่าเฮาก็เตรียมไปแล้ว แต่ทางเพิ่นบอกว่า ลงนั่งอยู่พุ่นว่าคือสีมืดๆแท้อันนี้เบิ่งเด้อพี่น้องขออนุญาตเด้อเนาะ อ้าวอันโทรศัพท์จักเป็นอิหยังบ่บัดนี้ มานั่งนี่พี่ละ เป็นใหม่ก่อน มันมืด นั่งอยู่เทิงแล้วมืด จักมันเป็นหยังบุ คือว่าเฮาไป ครอบเข้าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นมื้อนั้นเฮาไปแจ้งทางในบ้าน มื้อนี้ก็เลยไปหาตาจ้ำเพิ่นบอกว่ามื้อนี้นะมันค่ำเนาะเพิ่นสิขึ้นไปครอบหรือว่าไปหยังนี่ก็ต้องเป็นตอนเช้าแต่เช้าเพิ่นว่า มื้อนี้เฮาไปก็เลยว่าถามว่ามื้อนี้นะบ่ทันให้เป็นมื้ออื่นเช้าว่าซั่นเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่ามีหยังแหน่ มีขันห้า มีเหล้าขวด เหล้าขวดหนึ่งของเพิ่นเนาะแบบประเพณีหรือว่าตามฮีตตามอันนั้นเพิ่นแหละเหล้าขวดน้อยหนึ่ง แต่คำหมากเนาะหมากที่ผู้เฒ่าเพิ่นเคี้ยวเพิ่นกินแหละสองคำเพิ่นน่ะ ยาอีกสองกอกเพิ่นน่ะสองกอก แล้วก็ไปให้เพิ่น แล้วก็ มีหยังอีกแน่แม่ มีแต่นี้เนาะ
โดย
แล้วก็ไปครอบเข้าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นว่าสิ่งที่ว่าไปเข้าก็เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นว่าโอ้เฮ็ดดีแล้วเฮ็ดถูกแล้วเพิ่นว่า สิ่งที่เพิ่นให้บ่ให้เฮ็ดที่สิ่งที่เพิ่นห้ามที่สุดในบ้านของเพิ่นนี่ หนึ่งหมา สองงู สามลิงเพิ่นว่า บ่ให้กินเลยเพิ่นว่าเห็นบ่ล่ะ
โดย
บ่ให้กินเลยแล้วก็คืองูนี่คือกันบ่ให้ฆ่าบ่ให้หยังเลย เฮาเห็นมันลอยอยู่ในดินดอนเรือนชานนี่ก็ ให้ส่งเพิ่นไปเพิ่นบอกบ่ให้ฆ่าบ่ให้ตีเลยเป็นงูเป็นลิงเป็นอันนี้เป็นหมานี่เพิ่นก็บ่ให้กินเนาะแบบเว้าขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ย ก็บ่ให้กิน แล้วก็บ่ให้ตีจื่อไว้เด้อเห็นงูเห็นหยังเฮาก็มีแต่ไล่เพิ่นไปเพิ่นบอกนะเพราะว่าบ้านเพิ่นนี่คลำที่สุดนี่คืองูแบบบ่ให้แตะบ่ให้ต้องเลยเพิ่นว่า อันนี้ก็คือคลำของเพิ่น ถ้าว่าเนาะแล้วก็ในอีกข้อหนึ่งหรือว่าจุดหนึ่งของในหมู่บ้านนี่นี่ บ่ให้ขี้ลักหรือว่าตีนสั่นมือยาวลักของเพิ่น
โดย
สิ่งที่บ่แม่นของเฮานี่บ่ให้เอามาเพิ่นบอก
และก็บ่ให้อิจฉาบังเบียดไผ
บ่ให้อิจฉาบังเบียดกันถ้าว่าคนใดมันคิดอิจฉาบังเบียดนี่ก็มาอยู่ร่วมกันบ่ได้เพิ่นว่าถ้าว่าคนใดได้เข้ามาในบ้านเพิ่นนี้แล้วนะสิจิตใจนี่สิโปร่งใสแล้วก็บ่อิจฉาบังเบียดไผถ้าว่าไปเข้าร่วมกับเพิ่น
โดย
ที่เพิ่นเว้ามาเนาะถ้าว่าไผบ่เข้า ถ้าว่าเป็นสมมุติว่ามาอยู่ก็ตามถึงสิเฮือนเฮาก็อย่าคือน้องเมย์นี่ มาอยู่เฮือนแล้ว แต่ว่าบ่ไปขอเข้าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นถ้าว่าเฮาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมานี่เพิ่นบ่รับผิดชอบแล้วก็เพิ่นบ่แก้ไขให้แล้วก็ บ่รับผิดชอบทุกอย่างเลยเพิ่นเว้าถึงสิเฮือนเฮาก็อย่าคือน้องเมย์นี่มาอยู่มานอน ถ้าเป็นหยังมาเพิ่นก็บ่รับประกันหรือว่าบ่รับผิดชอบบ่เบิ่งบ่แยงว่าซั่นซะ ถ้าว่าคือน้องเมย์เนาะบ่สำบายหรือว่าหยังนี่ก็ไปหาเพิ่นได้และเพิ่นแบบ เอิ้นของเพิ่นว่าซั่นซะพี่น้องทางบ้านนี่เพิ่นก็ถือแบบนี้เนาะ และเพิ่นก็บอกว่าถ้าว่าน้องไปเข้าแล้ว จักเป็นหยังโทรศัพท์ที่นี่ <laughs> เฮ็ดที่ใดก็บ่ได้ <laughs> ทางน้องพามีโทรมาที่นี่ บ่สิรับก็รับบ่ได้เนาะ จักฮอดสายแล้วบุที่นี่ ที่เว้าไปนี่เนาะที่ขะลำน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่น
โดย
มีแต่มื้ออื่น จื่ออยู่บ่
เพิ่นบอกให้ไปแต่เช้าๆ
จื่อบ่เฮือน
จื่ออยู่
จื่อไว้เฮาปากเฮามีไว้ถามเฮาบ่จักเฮาก็ถาม หมาก คำหมากหั้นแหละผู้เฒ่าเคี้ยวหั้น
คำหมาก
แม่นเจ้าไปเฮือนเพิ่นปึ๊บแล้วก็ถามสิพ่อพ่อก็พ่อพ่อแม่ก็แม่พ่ออ้ายก็อ้าย ว่าเฮาอยากได้คำหมากเด้เฮาบ่มีให้เอาอยู่ไส ให้เฮาหาให้เอานำเพิ่น ยาก็ซื้อเอานำร้านค้าอันเด้อเด้อ
โดย
แล้วก็เพิ่นบอกว่าเป็นวันศีลดับวันศีลเพ็งนี่ถ้าน้องเพิ่นยังน้อยเนาะถ้าว่าผู้ใหญ่นี่เพิ่นสิอันนั้นว่าถ้าวันศีลเพ็งเพิ่นให้น้องนี่เอาขันหมากเบงไปคู่หนึ่งไปให้เพิ่นเนาะเพิ่นสิเฮ็ดให้น้องน้องเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่า
โดย
เพิ่นบอกนะสิไปก่อนช่วงน้องไปเข้าใหม่แล้วเพิ่นสิเฮ็ดให้
เอา เพิ่นบอกให้เอาคำหมากเบงกับผ้าผูกแขน
กับผ้าผูกแขนมื้ออื่นนี่ก็ผ้าผูกแขนนำเด้อ
โดย
ผ้าผูกแขนนำ เพราะว่าไปขอเป็นลูกเป็นเต้าแลให้เพิ่นผูกแขนให้เพิ่นบอก วันศีลดับอีกก็ขันหมากเบงคู่หนึ่ง
โดย
คันหยิบเป็นก็หยิบเอาหยิบบ่เป็นก็เพิ่นขายใกล้ๆนี่10,000 กีบ
มีแต่ส่ำนี้แม่นบ่
ส่ำนั้นแหละอ้าวขันหมากเบงที่เป็นคู่คือเจ้าเอาขึ้นหิ้งพระหั้นเด้
โดย เอาซื้อหมากเบงผ้าผูกแขนให้เพิ่นแล้วเราก็มัดมาอันนี้อีกแม่นบ่
ถามเพิ่นจั่งจัก
อืม
ตัวนี้ก็เฮาเฮ็ดอยู่เรือนเฮาอันนั้นเฮาไปให้เพิ่นครอบให้เพราะว่าเฮาไปใหม่เลยเพิ่นต้องครอบต้องหยังเฮาเข้าว่าซั้นซะ
เออ โดย
เฮาสิได้อยู่ดีมีแรงเพิ่นบอกเนาะว่าทางน้องเพิ่นน่ะยังน้อยพี่น้องเอ้ยทางเพิ่นบอก
โดย โดย
ทางแม่บุญนี่ก็ช่วยส่ำแม่บุญช่วยได้
โดย
มันสิคือแบบนี้เนาะทั้งเทื่อแม่บุญ มาแม่นอยู่ช่วงนี้แม่บุญมีเวียกอยู่ใกล้แม่บุญก็อาจสิมาหาเจ้าทุกมื้อ บัด บางเทื่ออาจเป็นมีบางเทื่อเพื่อว่าแม่บุญนี่มีเวียกอยู่หม้องอื่นถ้าผู้ใหญ่เพิ่นให้แม่บุญว่าเออบ้านน้องมีแล้วแล้วสบุญเอ้ยเจ้าไปพุ่นเด้อ บ้านนั้นเด้อแม่บุญก็ต้องได้ไปพุ่นเนาะตอนนี้แม่บุญยังมีเฮือนน้องหมวยแล้วก็มีห้องน้ำสาวผลตอนนี้ แม่บุญก็ได้ไปหาทางน้องโม ถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้แม่บุญแต่งไปอีกบ่อนหนึ่งแม่บุญอาจสิบ่ได้มาใกล้เจ้าเจ้าก็ต้องเพิ่งตัวเอง
โดย
เฮาก็ต้องเพิ่งตัวเฮาเองสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดตัวใดเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็บ่เฮ็ดตัวใดมันหนักเฮาก็บ่เฮ็ดเนาะอันนี้แม่บุญก็บอกอีก
โดย
สิ่งที่ว่าเจ้าอยากปลูกอยากฝังตัวใดเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็บ่เฮ็ดคือหมากนาวหมากหยังเฮาเห็นเฮาอยากปลูกเฮาก็มาปลูกเจห้องน้ำมันจั่งซุ่มเด้อข้างๆน้ำมันไหลนะ
โดย โดย โดย
ลางเทื่อผู้ใหญ่เนาะเพิ่นเฮ็ดเรือนให้เฮาแล้วเพิ่นสิบ่ยื่นมือมาให้เฮาตลอดเด้อเฮาต้องเข้าใจว่า โอ้ยเรือนแล้วแล้วคือบ่มีไผมาหาข้อยแท้บัดนี้คือบ่มีแม่บุญผู้ใหญ่ก็คือบ่ให้เงินแท้ก็บ่ให้คิดเพิ่นเฮ็ดเรือนให้เฮาแล้วเฮามีเรือนนอน เฮาก็รู้จักเฮ็ดรู้จักหาแนวใดมันสิเลี้ยงชีพเฮาเพิ่นสิบ่ช่วยเฮาจนฮอดมื้อตายอันนี้ให้แม่บุญเว้าแบบร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะลางเทื่ออาจย้านน้องคิดว่าเออเฮ็ดเรือนแล้วเพิ่นสิมาส่งมายื่นเฮาอันนี้ก็ต้องเข้าใจเบิดทุกคนไผก็อย่าไปช่วยแต่ละหม้องละบ่อนก็เรือนแล้วก็คือแล้วเพิ่นก็คือไปเพิ่นเฮ็ดเรือนให้เฮานอนแล้ว เฮาก็ต้องหาเองเฮาบัดนี้เฮาต้องเพิ่งตัวเฮาเอง
โดย
พยายาม ย่างบ่ได้ก็ได้กินใส่ปาก ผักหญ้าคือกันเฮาเฮ็ดได้บ่หลายเฮาก็เฮ็ดพอบ่ได้ซื้อบ่ได้แลกเพิ่น คือสิแลหมักถั่วนี่ปลูกแล้วก็ออกได้เด้นี่ ซั้นแหละให้รดบัดนี้คั่วเอามันแนวใดมันสิได้กินมันบ่หนักดอกอันนี้ มื้อเช้ามาหดมันบ่งามเอาปุ๋ยมาใส่ขี้ฝุ่นมาใส่ หาเก็บเอาขี้แบ้ขี้งัวคนเหียนำบัดนี้มา แช่น้ำหดเห็นบ่เพิ่นเว้าแฮ่งงาม แช่ใส่น้ำให้เป็นปุ๋ยเลยขี้งัวนี่เพิ่นน่ะ
โดย
<sighs> เฮาก็บอกส่ำนี้แหละเนาะก็เข้าใจกันพี่น้องเอ้ยลางเทื่ออาจสิคิดว่าโอ้ผู้ใหญ่คือว่าตอนนี้เนาะ ไอ้เงินน้องเมย์นี่ ก็ยังอยู่นำแม่บุญคือเก่าแม่บุญนี่บ่เอาไปไส เพื่อว่าตอนนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังอยากให้เป็นความดูแลของแม่บุญอยู่ ถ้าว่าจั่งใดก็ เฮาก็จั่งสินั่นให้น้อง เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เก็บไว้ก่อนบางทีเฮาก็สิเอาไปเข้าบัญชีให้น้องไว้ เผื่อว่าไว้ใช้จ่ายเผื่อเจ็บเป็นเอ็นอุ่นในภายภาคหน้าเนาะเว้า
โดย
ถ้าเทื่อผู้ใหญ่ให้เงินแล้วโอ้ยอยากซื้อสิ่งที่มันบ่มีค่าหรือว่าบ่มีประโยชน์ ตัวใดมันบ่มีประโยชน์เฮาก็บ่ซื้อเป็นแนวกินแนวอยู่นี่แม่บุญบ่ห้าม แนวใดมันสิมีแรงให้เจ้าซื้อมากินบำรุงตัวเอง เด้อเป็นหมากไม้หมากตอกบ่เจ้าบ่อยากอันนี้เจ้าก็ซื้อข้าวเปียกข้าวต้มมากินซื้อกระดูกหมูมาต้มใส่
โดย
สิ่งที่มันบำรุงให้เฮามีเหือมีแรงกินแล้วตัวใดมันสิมีแรงเจ้า ช่วงนี้เจ้ามันยังบ่ค่อยแข็งแรงปานใดให้กิน
โดย
นมบ่ตัวใดมันสิมีแรงเฮาเฮาซื้อมากินมาไว้ห้องหั้นเฮาบ่มีตู้เย็นก็ซื้อน้ำก้อนมาใส่กระติกแล้วเอานมป่อนใส่หั้นไว้บัดนี้ แต่บ่ให้เอาซี้นใส่ได <laughs> ใส่กระติก
<laughs>
ซี้นใส่แล้วมากินน้ำเหม็นคาวแหล้วเนาะ
โดย
เป็นนม มันบ่เย็นเฮาก็ใส่กระติกซื้อน้ำก้อนมา5,000ก็บักหลายหนึ่ง หากอยากลดลงแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เพราะว่ายามร้อนเดะ
บ่เพิ่นสิเฮ็ดใส่สงกรานต์หมักถั่วก็ออกเบิดแล้วติล่ะ
โดย
แม่บุญก็มานั่งบอกส่ำนี้แหละมื้อนี้บ่ได้เลาะซ้ำมื้อนี้เจ้าก็หดผักหดหมี่เด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
ก็มีแต่สิกลับเฮาก็ได้แวะมาบอกน้องมื้ออื่นเช้าบ่ให้ลืมเด้อ
โดย โดย
ให้ไปเฮาอยู่ผู้เดียวก็เปิดฟืนเปิดไฟกลางค่ำกลางคืน มันแจ้งแล้วก็จั่งลุกบ่ลุกแต่เช้าปานใดก็อย่า เพราะว่าเฮานึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮาส่องเบิ่งหั้นแหล้วเฮ้ยมีมันคุ้มคิมลุกมาก็หดผักหดหมี่เฮาเพราะว่ามันอากาศมันยังเย็นเนาะ
โดย โดย
ว่าซั้นแม่บุญสิกลับแล้วได้บัดนี้เด้อ
โดย โดยน้องเมย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่บุญ ที่ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างให้น้องเมย์ ก็ขอให้แม่บุญอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้แม่บุญอายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ สาธุ
โดยเนาะ เจ้าคือกันให้เบิ่งแยงตัวเอง
โดย
กลางค่ำกลางคืนคือเพิ่นเคยบอกหั้นแหละ เพราะว่าคือแม่บุญนี่แหละมา บางทีมื้อนี้มา มื้อหน้าบ่มา ก็จั่งใดก็จั่งว่ากันอีกเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็ให้คือเว้าบ่ให้ลืมได้ เหล้าก็ซื้อแล้วเนาะ เฮาซื้อแล้วเหล้าเตรียมให้น้องเพิ่นขันห้า
โดย ถ้าว่าขันห้าเราก็ต้องใช้เงินบ่
แม่นแม่นเงินก็แล้วแต่เฮาสิใส่คือเพิ่นบอกน่ะเพิ่นแล้วบ่ได้บักบ่ได้แบเห็นบ่เฮาเห็นอยู่พอเฒ่านั้นเราใส่ค่ะ
โดย อ๋อ
เออเฮาใส่ส่ำเฮามีคือพออันบ้านเพิ่นบอกหั้นแหละเนาะ10,000 20,000แบบนั้นล่ะใส่ไปส่ำเฮามี
โดย
เนาะเพิ่นบ่ได้บักบ่ได้แบนเพราะว่าเพิ่นเป็นตาจ้ำในบ้าน เพิ่นก็โอ๊ยบอกดีดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แนะนำดีเบิดโอ๊ยดีแล้วอีหล่าเอ้ยว่าซั่นมาคอบมาบอกแบบนี้เพิ่นว่าเนาะ ซั่นเฮาก็สิกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งแยงตัวเองเด้อล่ะเด้อ
โดย
โหดผักโหดมีไปกลับบ้านกลับช่องแม่บุญก็สิขอตัวก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
สำบายดีเด้
โดยสบายดี
อ สำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาพาจากไปก่อนขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่าน ที่เมตตาสงสารทางน้องเมย์เนาะเฮ็ดเฮือนให้จนแล้วขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเบิดสุขุสุคนที่ซอยกันสมทบมาจนตั้งแต่ต้นจนฮอดมื้อนี้เนาะจนชีวิตของน้องเมย์เปลี่ยนไปหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะซ้ำตายแล้วเกิดใหม่ว่าซั่นซะเนาะเมย์เนาะ
โดย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆไปทาง FC ทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะอำลาพาจากไปแล้วพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำบายด
โดย สีบายดี
อืม